สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่อ้อพากินช่องอึมปี้บ้านดง Channel นะคะ วันนี้พี่อ้อจะพามาเปิดกล่องพัสดุกันนะคะ พัสดุที่พี่อ้อได้มานะคะ นี่กล่องเบ้อเร่อเลย มาดูกันนะคะว่าข้างในจะมีอะไร คุณแม่จะฝากอะไรมาให้นะคะ ก่อนอื่นพี่อ้อขอ เอาคัตเตอร์ แกะเชือกออกก่อนนะคะ แล้วก็ แกะพลาสเตอร์ออกนะคะ แกะพลาสเตอร์ แกะสกอตเทปนะคะ พูดผิดอะไรยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน แกะออกมาแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าข้างในจะมีอะไรบ้าง โอ้โห หนักมากเลยค่ะ อันแรกเลยนะคะ แคบหมูค่ะทุกคน มีทั้งแบบ มีมันแล้วก็แบบไร้มันนะคะทุกคน อย่างแรกนะคะ ทีนี้มาอย่างที่สอง อย่างที่สองเป็นน้ำปูนะคะทุกคน อย่างที่สามเป็นน้ำพริกคุณแม่นะคะ แล้วก็ น้ำพริกแม่บ้าน นาฬิกาปลุกเฉยเลยทุกคน น้ำพริกตาแดงนะ พริกตาแดง นี่น้ำพริกตาแดง มีแบบแมงดาด้วยนะคะนี่ อย่างต่อไปเลยค่ะ อย่างต่อไปเป็นน้ำพริกลาบค่ะทุกคน เอาไว้ใส่ลาบหมูนะคะ แล้วก็อย่างต่อไป เป็นมะขามค่ะทุกคน และที่พี่อ้อกลัวเสียที่สุดในบรรดาที่อันนี้ส่งมาเลยนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะ แหนมตุ้มนั่นเอง <laughs> ให้มาหลายตุ้มเลยนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายเลยนะคะ นี่ค่ะทุกคน เป็นแหนมแบบที่อยู่ในใบตองนะคะ น่าจะยังดีอยู่นะคะ แต่ว่ามันก็หลายวันแล้ว รู้สึกว่าใบตอง เหมือนจะ มีราขึ้นแล้วนะคะ แต่ข้างในคงจะไม่เป็นอะไรหรอกค่ะ เพราะว่า เดินทางไกลมานะคะ หลายวัน <laughs> ยังไงก็ขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะ ที่ยังคอย หวังดีแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็คอยเป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกนะคะ ขอบคุณมากทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณพี่สาวด้วยนะคะ พี่สาวสุดที่รักนะคะ แล้วก็ คลิปนี้ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่อ้อด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โงโนโยฮา